สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพิ่นอีกถ่ายรูปเขาต้องคำแมวทองเลยก่อน
แม่ทองก่อน
ลงพุ่งก็กินแซ่บยังไง
มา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 วันนี้ก็ต้อนรับทีมงานกำนันจากไอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ยางชุมน้อยครับพี่น้อง วันนี้ให้เกียรติมาเยี่ยมทุ่งนาพาฝันนะครับส่วนมากทุ่งนาพาฝันไม่ขาดผู้คนหรอกพี่น้อง เดี๋ยวก็ลบพิเศษเดี๋ยวก็อะไรโอ้วุ่นวาย
ไป
อ่า
ไม่ บรรยากาศดี
วันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนบอกว่าบรรยากาศดีนะครับพี่น้อง
ไม่เปลี่ยนอย่างดี
ยางไปโลด
เอาไปนอนนี่
ก็มีแค่ละทุ่งนาปีนี้ท่วมฮอดพี่แล้วปีนี้เนี่ย
นี่ โอ้แต่ว่าปีนี้มันมันกับปวดพวกอยู่
โอ้คือว่าพี่เลย
โอ้ปีนี้โพดพ่อนี่นี่มองมันนี่
แสดงว่าได้เขาไปอยู่ในบ้าน
นี่ มองก็ไปนอนในบ้าน
โอ้
แต่ว่าช่วงนี้มันก็อันนี้แต่ว่าบรรยากาศมันดีย่ามมันคืนนี่โอ้กลางเต็นท์นอนแถวนี้เนอะ
ครับ
หนาวคักเลย
ปลาเปื้อเนี่ยโอ้ยน้องกิน
ปลาใส่เบ็ด
ปลาเปื้อกบเนี่ยเอารถเนี่ย
ครับ
โอ้
เฮาก็มานอนเฮามากินเฮาบ่แต่ละมือบ่ใครได้ใส่เงินนะ
ยางก็ดี ครับ
เขาเป็นการลดต้นทุนคือบ่ได้ใส่เงินนี่นี่นี่ปลาตกมาเล่นๆนี่นี่
โอ้
มีแต่ปลาเฮาตกเองบ่ได้บ่ได้ซื้อเขากินอ่ะ เฮ็ดกินเองนี่
อาหารดี
อืม
รถพิเศษเนี่ยอยู่แบบรถพิเศษ ปลา
โอ้
บ่ได้ซื้อเขาเด้น้อง
สุดยอดเลย
โอ้
ตกเตึกเนี่ยมากินรถเนี่ย
เฮ้ยตัวใหญ่ไง
อืม
โอ้ปลาดุก
ปลาดุกตัวใหญ่
อ่า
โอ้
อ่าเปิดตกแถวนี้ตกมองหันนั่นกินรถ
ย
อาหารดี
เฮ้ยมีปลาคอตัวโหลตัวใหญ่
ปลาคอก็มีปลาดุกก็มีปลาเข็งกิน
มีมั้ย
โต๊ะโต๊ะโต๊ะย่างหน้า
ไม่ได้ซื้ออหย่าง
อืม
เนี่ย เอาไว้ทำไมมันเกิดเห็ดเห็ดมันบ่ครับ
เฮ็ดแม่แม่นะครับน้องให้ไว้เกิดเฮ็ด
มีมีเห็ดหรอบ่ครับเกิดหรอบ่
ย่างย่างย่างตอนนี้มันเพิ่งได้สองปีกูกลัวได้บ่ถึงสามปีได้เฮาเฮาล่าออกเดือนพฤษภาปีหก ปีหกสาม
ของผมก็ประมาณนี้นะผมปลูกอยู่สวนประมาณงานงานเกือบสองงาน
โอ้
อย่างหน้า
ประมาณนี้
สุดยอดอ่า
ย่างหน้า
เดี๋ยวถ้าแม่นใบมันเริ่มลงไรผมสิหว่านเห็ด
ผมก็สิปลูกคือกัน
ครับแมนแมนแมนนั่นละอ่ามันจะได้เฮ็ด
ผมปลูกปลูกอยู่โรงเสื่อน
เออนี่นี่สูงของเพิ่นนี่สูง
ขึ้นเป็นภูมิแล้ว
ครับ
มันได้แบบว่ามันเป็น
เศรษฐกิจพอเพียง
อ่า แต่แรกมันสิบ่เห็นเป็นเงินเป็นทองแต่ว่าแต่ละมือถ้าเฮาสิบ่ใครได้ใส่เงิน ตัวอยากกินกบตัวเบิ่งทีละ กบตัว
อู้นั่นอุ้ย
บ่มีเลย
กบอยากกินกบอยากกินอีหยังเอ้า
อ่าอ่าอะไรก็แมน
อ่าในหูในเหือตัวเบิ่งยามมื้อคืนนี่เด้อตัวส่องไฟไปนี่นะน้อง
ในหูนั่นก็แม่น
นี่เออ
มันบ่หนีบ่ครับ
บ่นี้มันเฮาบ่ได้เลี้ยงมันได้เฮาบ่ได้ใส่
อ๋อผมธรรมชาติธรรมชาติ
คือเฮา อ่าธรรมชาติคือเฮาเพาะมันแล้วเพาะมันประมาณพัน
ครับ
สองพันตัวเฮาก็สะทิ่มไปนี่เลย
อืม
เนี่ยหมอเฮาเพาะแต่สมัยเฮาเฮ็ดได้ไหมเฮาเพาะ
แล้วหลังแผ่นปูนไอ้วันนี้มาเห็นโมเดล
เฮาเพาะเฮาละทิ่ม
หลังจากนั้นก็ปล่อยให้มันออกแม่
<laughs> ดีๆแล้ว
เฮาปล่อยเอาน้องเฮาปล่อยเฮาบ่ได้อันนี้มันอยู่จังซี่เฮามื้อนั้นก็ต้มกบกินกบในในเป็นใน
แพ้ลูก
YouTube ช่อง YouTube เฮาเด้อเฮาเฮาเฮ็ดแบบ
ก็ตอนนี้สังเกตในหูมีมีเบิดสุดตัว
อ่า ในหู
กบเลยนะนี่นี่กบเลย
เนี่ย โตมันยังมันยางย่ำมือย่ำมือนี่มันมันยางมือพี่
ส่องไฟไปได้
อ่าย่ำมือคืนนะ
ตาแดงอยู่เนี่ย
ย่ำมือคืนโอ้ยต้องมาส่องไฟในนี่เนี่ยต้องส่องไฟในนี่นี่
แต่ในหูนี่บวก
ในหูในบัวเนี่ยส่องไฟไปนี่ตาแดงรอบเพราะมันเขาเจาะสอดกัน
อยากอยากยังกับมันบ่ได้ไปตลาดตัวนี้
เจาะ อ่า บ่บ่น้องบ่ใครได้ใส่เงิน บ่ใครได้ใส่เงินเด้อ
มันจะเป็นจบจบเลย
อ่า
เออ
บ่ใครได้ใส่เงินต้นอันนี้
อื ม
ย่ำย่ำคืนเด้อย่ำคืนต้องมาสนเอาสมวกมามาแทงจึกจึกขันอยากกินแต่ว่าคือเฮา บ่ต้องใส่เงินนะคือบ่อยากกินนะเฮาแต่ละมื้อเฮาใส่เงินหน่อยนะนานที่เฮาสิใส่
เลิกเลิกบ่เหีย
ตัวนี้เฮาตัวนี้ประมาณเกือบสองเมตร
นี่ผมมองซ้อมยิงปืนช่วงนั้น
ตอนนั้นเออยิงปืนมองนี่นี่นี่น้ำมันลงบ่ได้อ่ะเออนี่
เออ
อ่ายิงเขาไปหันลูกเออนี่นี่
เออ
ยางยิงนี่นี่ละมองนี่ละแต่มันลึกประมาณเกือบสองเมตรกว่าละสองเมตรกว่าเมตร
เพราะว่าเว้าเพิ่นเป็นตาแสบหูเนาะยามเรายิงเนาะมันมันเสียงบ่ออกไปทางอื่น
อ่า อ่า นี่แหละอ่า เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มันยิงบ่ได้แล้วเพราะว่าน้ำมันอยู่ตลอดพอเปิดโซลาร์เซลล์ใส่
อืม อ๋ออ๋อนี่นี่สูบน้ำทางอื่นเข้ามา
โซลาร์เซลล์อ่ามันสิบ่มีบกมันบ่บกอ่า
อืม
มันบกขันบกแน่สิบกฟังน้ำมันตื่นๆทั้งพุ่น
ครับ
ทั้งพุ่นมันสิบกแน่พองไหนที่ให้มันตื่นเพราะว่าจะให้มันให้ไปล้านช่วงให้ปลาไปว่างไข่
อืม
ให้ปลาไปไข่ให้กบไปอยู่ให้ยังไปอยู่นะ
อืมไปบ่อไปหยังอยู่
อ่าไปอยู่บ่อยู่หันมันเวลาน้ำมันหนาหนาเมษายังมันสิมันไปอยู่พุ่นอยู่สี่เมตรกว่าทั้งพุ่น
ครับ
โอ้
ทั้งพุ่นสี่เมตรกว่าย่างย่างลองง่ายเบิ่งที่ละวันห้าได้เป็นแนวทางไปยังเออไปบอก
น้ำน้ำเขามีคลองดึงขึ้นมาบ่เขามีคลองธรรมชาติดึงขึ้นมาบ่ครับ
ลูกบ้าน เฮาดึงโซลาร์เซลล์เด้เฮาดึงขึ้นมาเฮาเจาะเจาะสี่สิบเอ็ดเมตรเจาะลงไปเออดึงใต้น้ำขึ้นมาเฮาก็เปิดโซลาร์เซลล์ไว้ไปประจำมีแดดมันก็ไหลประจำไหลประจำมันบ่มีบก
ลงใต้น้ำ อืม
ขันมันแห้งมากมันกะนี่ตัวเป็นกบที่ละ
เอ้าตู้
ใส่
กบนะ
ไปหลายโพด
ยามคืนนี่ตัวส่องไฟนะยามคืนนะมันสิตาเป็นแดงๆเลยนะ
ตาแดง
ตาเป็นแดงๆเขาไม่ได้เลี้ยงหัวหารแต่ปลาโอ้บ่เดียว
พร้อมเด้อเพราะว่ามันมันธรรมชาติ
ปลากะ ปลากะบี้บ่เดียวอาหารหวาน
ตอนนั้นอนุบาลมานี่
เออตอนนี้เขาอนุบาลไปพี่เขาเลี้ยงเขาเขาเพาะเพาะมันนะ
ครับ
เขาพอมันเขาบานเขาก็ปล่อยเลย กบเกือบเดี๋ยวมันอยู่ธรรมชาติมันออกไปไหนก็สร้างมันมันเหลือก็สร้างมัน แต่ว่าน้ำขึ้นต้องมาซองมึงเด้อน้ำขึ้นนี่
แล้วบัดหลังแท่นปูนผมนี่
เอ้าแม่โค
มาแล้วนี่แม่นี่
แม่โคเจ้าของก็มี
อ่าไปบอกลูกบ้านไปบอกไปหาไปเป็นนี่
เออ
มันสิเป็นแบบ
ได้
เขาเลี้ยงจะได้เลี้ยงแบบว่าเขาเลี้ยงทีเดียวจบนะมีแต่ห้อยกบ
ได้อยู่แล้ว
อุ้ยนั่น
อ่า
นั่นจูดกูด้วยนั่น
อ่ามันเขาอยู่ในหูใช่ไหม
ตาดีหลาย
อ่านั่นแหละอ่าใช่ป่ะนั่นแหละ
เออเห็นเบิด
อยู่ในหูบ่
เขามีแต่ กบอืม
สายตาในท่านนี่นี่
ใช่แต่นะป่ะมองนี้เป็นหอยเชอรี่เขาเอาหอยเชอรี่มาไว้นี่ เชอรี่สีทองนะ
โอ้
นี่ก็ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ปลูกผักหวานนี่ผักหวานนี่นี่ผักหวานปลาใช่ป่ะ
ใช้ผักหวานป่า
นี่ผักหวานปลานี่
อ๋อ
ผักหวานปลาอยู่ในต้นแดงนี่ ก็ปลูกเสริมลงไปนี่ นี่มาฝากต้นแดงไว้ นี่ผักหวานปลา ปลูกต้นแดงไปแล้ วแต่เฮาบ่ใครช่วงนี้บ่ทันได้บ่ให้มีเวลา ก็เฮ็ดเฮ็ดอยู่ผู้เดียวเนาะแต่แรก นี่หอยเชอรี่สีทอง
กบลงไว้น้ำเชอรี่ก็ได้ถ้าเสียอนุบาล
อ่าเฮาเอาไว้นี่ก็ได้
เชอรี่สีทองเชอรี่สีทองคือหยัง
เฮาแต่เฮาออกไปนี่เห็นบ่ เชอรี่สีทองมันสิ
ไอ้บักหอยบ่
หอยเชอรี่แต่ว่า
อ๋อเปลือกสีทอง
มันมันมันเป็นสีทอง
ครับ
มัน
มันสิแซ่บกว่าพวกหอยธรรมดา
มันสิคล้าย มันมันก็สิคล้ายๆ
อืม
โอ้นี่เด้
กับหอยปัง
ครับมันอ่า
กรอบ
สีมันสิเป็นทองแล้วก็ทางในมันสิมันสิเป็นเหลืองอุ้ยหุยได้กินคือปลาหมึกเนี่ย
ครับ
แต่อยู่ในเปิงใน ยูทูบ เขาสิขายเขาสิเฮ็ดขายได้ อืม เหลืองอุ้ยหุย
สวัสดีครับ
โอ้
มาเรียนน้ำไอ้เพื่อนนี่
ฮะ
วันนี้เรามาทุ่งนา
มากินปลาไหมปลา
มากินปลามากิน
พาฝันครับ
ปลาอย่างหลายเด้อครับ
ปลามากินปลาแล้ว มากินปลากินกบเดี๋ยวมามาตามามาเนี่ยกินปลากินกบ
มันมันจะเห็นไหมล่ะเนี่ย
โอ้ยังรออยู่บ้านในเขาเลยเนี่ยยังรออยู่นี่
มันจะเห็นเหยื่อเราไหม
เออ
แต่ถ้าเป็นไส้เดือนนี่ป๊บเลยนะ
อยู่ไสอยู่สีเกตแล้วอยู่ไส
อืม
อยู่ไสนี่
จะพาเรื่อย
บ่
อืม
อ่า บ่
ครับ แข็งแรงแข็งแรง
เอ้า มันไปแล้ว
อันนี้เอาตัวนี้
แล้วมันกินใบไม้จริงเหรอ
มาเยี่ยมไอ้เรามาเบิ่งสวน ครับตรงหน้าผ้าฝันเราจะอยู่คือหยัง
ให้กำนันไปบอกพ่อบ้านเฮ็ดแน่ให้กำนันไปให้กำนันมึงเอาดังสุดหน่อยไปบอกลูกบ้านนะ
กระตุกกระตุก
ไปศึกษา หาความรู้มุ่งสู่ เกษตรพอเพียงแหล่งเรียนรู้ชุมชน วิธียั่งยืนในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว บันทึกเรื่องราวจากสวัยให้จดจำ